สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม 4 นอยนะคะ ของงวดวันที่ 9 นะคะ เดือน 11 2565 นะคะ สูตรนี้นะคะก็เป็นสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เน้นไปที่สายรูดวิ่งนะคะพี่ๆเนาะสูตรนี้นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ฝากพี่ๆสมาชิกนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ แล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดนะคะ สนใจเข้ากลุ่มนะคะ กลุ่มแนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเนาะก็สามารถแอด ID Line มาได้นะคะ แนวทางก็จะมีหวยฮานอย รัฐบาลลาว แล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ ก็จะไปเจาะให้ในกลุ่มอีกทีนะคะพี่ๆเนาะสามารถเข้ามาเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะคะสาวอรเปิดกลุ่มให้เข้าฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ตอนนี้ก็มี พี่ๆสมาชิกในกลุ่มนะคะ200 กว่าท่านนะคะ อยู่ในกลุ่มเนาะ ก็สนใจก็ กดเข้าไปเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะคะ แอดมาได้เนาะ สำหรับ เมื่อวานนะคะพี่ๆเดี๋ยวมาสรุปผลกันก่อนนะคะ ก่อนมารับชมแนวทางนะคะ มาสรุปผลฮานอยเมื่อวานกันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้นะคะสะโอนให้ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ เด่นที่3กับ4นะคะ ตัวเด่นมาทั้ง2ตัวเลยนะคะ พี่ๆเมื่อวานนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าเข้ารอบไหนกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่น3กับเด่น4นะคะ สายรูดวิ่ง เดี๋ยวมาสรุปไปทีละหน่อยดีกว่าเนาะพี่ๆรอบเฉพาะกิจนะคะ723 726แล้วก็86นะคะ รอบนี้สายรูดวิ่งไม่มานะคะพี่ๆในตารางก็หลุดนะคะ รอบนี้รอบพิเศษ042แล้วก็52นะคะ สายรูดวิ่งมาแล้วนะคะพี่ๆตัวเด่นที่4รูดวิ่งเม็ดเดียวที่4เข้า42นะคะ มาตรงๆนะคะในสายรูดวิ่งมาในเลข บนนะคะพี่ๆมาในตัวที่สะออนวิ่งรูดให้นะคะ ก็เข้าในรอบพิเศษไปนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกในกลุ่มแล้วก็ ในช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ สำหรับ52นะคะก็หลุด ไปนะคะ รอบพิเศษ130กับ44นะคะพี่ๆตัวเด่น3มาแล้วนะคะพี่ๆมา30สำหรับ30นี่มาเข้าตารางนะคะพี่ๆ 3แล้วก็0นะคะเข้าตารางไปนะคะรอบปกติ สายรูดวิ่งเข้า44นะคะพี่ๆโอ้โห44มาเบิ้ลเลยนะคะพี่ๆเนาะ สอนให้วิ่งรูดเม็ดเดียวที่4นะคะรอบปกตินี่มาตัวเดิมนะคะมาตัวเดิมของเมื่อวานเนาะในวันนี้ก็ยังมาอีกนะคะพี่ๆ44ถ้าใครนำ4ไปรูดวิ่งก็ยินดีด้วยนะคะเข้า44แล้วก็ รอบพิเศษ42ตรงๆนะคะรอบ VIP นะคะ6 693นะคะ693กับ10 693นะคะพี่ๆมา3ตัวตรงนะคะตัวเด่น3 6 9 3นะคะพี่ๆเข้าตาราง3ตัวตรงนะคะ สำหรับ10นี่หลุดไปนะคะ30นะคะรอบปกติก็เข้าตารางเหมือนกันนะคะ30เนาะแล้วก็44นะคะพี่ๆถ้าใครจับไปเป็นแนวทางก็ยินดีด้วยนะคะ ไม่มาแค่5มานะคะพี่ๆแต่ไม่ได้จับคู่กันในตารางเนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่นำตารางไปเป็นแนวทางนะคะแล้วก็สายรูดวิ่งนะคะเม็ดเดียวที่2ก็เข้า42กับ44นะคะ เดี๋ยวมารับชมกันต่อนะคะของวันที่ 9นะคะพี่ๆ วันที่9นะคะสะโอนให้เด่นไปนะคะพี่ๆเด่นนะคะ เด่นในวันนี้นะคะสะโอนให้เด่นที่6นะคะพี่ๆชัดเจนกันหรือเปล่าเนาะ6 6กับ2นะคะพี่ๆสะโอนยังชอบ2นะคะงวดนี้2ก็ชอบนะคะ วิ่งรูดนะคะวิ่งรูดเม็ดเดียว เม็ดเดียวเม็ดเดียววันนี้สะโอนให้วิ่งรูดที่2นะคะมีพี่ๆสมาชิกท่านใดชื่นชอบตรง สะโอนหรือเปล่าเนาะถ้าใครชอบก็วิ่งรูดได้นะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบ2นะคะก็เอา6ไปวิ่งรูดแทนได้นะคะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆนะคะพี่ๆสมาชิกเนาะขอให้ เฮงๆปังๆทั้งฮานอยนะคะแล้วก็ รัฐบาลลาวกันเลยนะคะสำหรับ แนวทางในวันนี้นะคะโอ้ พี่ๆจะไป25แล้วนะคะ24ยังไม่มาอ่ะไม่เป็นไรนะคะ24เอาไว้ตรงนี้นะคะ26 27แล้วก็28 29นะคะพี่ๆสำหรับ แนวทางวันนี้เม็ดเดียวที่2นะคะตารางก็จะมี2มี6มี0มี9มี8 3นะคะ เด่นในวันนี้เด่นที่2แล้วก็6นะคะสำหรับเลขตาราง ตัวที่สออนจะเน้นให้นะคะในวันนี้ ย้ำว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าใครชอบก็ตามเนาะ วันนี้นะคะสะออนให้ไปคู่เลข 26 28 20 29นะคะ แล้วก็ 24 ท่านใดชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ อย่าลืมเนาะไปกลับทุกครั้งด้วยนะคะ แนวทางวันนี้ก็ขอให้ปังๆ เฮงๆ รวยๆ นะคะฮานอยมัดรวม4หน่วยนะคะพี่ๆ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึงรอบ VIP เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางเนาะ add ID Line มาได้นะคะ แนวทางให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะเฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ